สบายดีพี่น้อง
<laughs> อย่างในหัวตัวเลย
สุกแล้วบ่จักเบิ่งดูต้ม
ปลาเหม็นอะไรหัวมันบ่
มันก็เปื่อยแล้ว
อ่ะเอ้าตัวนั้นดิเฉย
จักจักเอาสองตัวก็พอเลย
หัวมัน เหม็นมือเลย ไปจังหันเลย เมนูแรงพี่น้อง ลาบ ลาบสดลาบซอย กินกับข้าวเจ้า <laughs>
ลาบมีซองแบบบ่ คันว่าหาแบบคันแม่นคนเขากินแบบสดๆนะก้อยมันจังเสะปลา ก้อยใส่หมดแดง
อืมข้าวคั่ว
เออ อันนี้ก็แซ่บคือกันลาบซอยหรือว่าลาบสด
ใส่ข้าวคั่วคือกันกันล่ะ
มันมีซองแบบพี่น้องอันแบบหนึ่งลาบเหนียวเนาะ
แม่น
ลาบเหนียวนี่
บ่สองนะเฮ้ย
มีอีกยังอีกมีแบบใดอีก
อ้าวเจ้าว่าก้อยก้อยก็อันหนึ่งลาบสดก็อันหนึ่ง
ก้อย เออเว้าใส่ลาบนี่มี
ลาบเหนียวก็อันหนึ่ง
เว้าใส่ลาบนี่มีซองลาบลาบลาบเหนียวหรือว่าลาบเหลว กับ ลาบสด คันก้อยก็อีกแบบนึง
กลิ่นอะไรหอมๆวะ ปลากระป๋อง
ว้ายคือมาซื้อปลากระป๋องอีกบ่ยังบ่อิ่มอยู่ ไปเอารถจากป๋อง
พร้อมเลยกระบะ
<coughs> นี่พี่น้อง อุ้ยสิได้หลายอยู่บ่เฮ้ยอันเฮ้ย คือได้น้อยหนึง ปลาสองตัวคือได้น้อยเดียว เพราะว่าทางบ่ได้ใส่ตู้เย็นตู้เย็นถึงเลย มันก็อันนั้น มื้อน่ะยังใส่ตู้เย็นถึง มันหลุด มันอยากอัน มันอยากเละ
ซีนมันก็อยากเปื่อย
ทิ้งอยากเปื่อยบ่
เออ มันใส่ตู้เย็น อันนี้ซีนมัน
บ่ใส่ช่องฟิตเด้ใส่ช่องฟิตเลย
อันนี้ซีนมันก็
อุ้ย ตัวหนึ่งก็สิหนึ่งหนึ่งใส่ผ้าขาว
ดับบ่หรือพิง
พิงบ่สิดับจังได๋หากะจิต หากะเดือนเจ็ดครึ่ง
โอ้บ่จักนะ
แสดแสดงว่าปีนี้ไผกะ ได้กะตัวปีเนาะ ดำนาแล้วก็มี
ไปปรุงไปปรุงให้น้ำมันเย็น มาเถอะ มีแต่กะของแทน
ใครเห็น เจ้านะ
หมอคนละโตกับ
ห้องยื้อไอ้วะ
จากของไผ่ จากของไผ่ตัวนั้น
สดไปสิเจอแต่กลางซะ
<laughs> เต็มอยู่บ่
มันเข้ากันอยู่บ่น้องกินนั่น กินลาบสดกับอัน ข้าวเจ้า
เข้ากันหมดเองก็แซ่บเลย ข้าวเหนียวก็มีมีเป็นหยัง
ข้าวเหนียวบัดเขา ข้าวเย็น
โอ้ ตั้งไว้ดูเฮ้ย
เห็นยัง
โคคีมาให้หน่อยหนึ่งสิเฮ็ดแจ่วกินกับต้มปลา ตัวอยากกินอยู่ดอก
กินกันยากูบ่
<laughs>
บ่ประดำ ห้องเราบ่ได้ยิน เบิ่งโทรทัศน์ กูว่าบ่ได้ใส่ยังบ่ขี้
ใส่เป็นโง่ก็ได้
จะได้ไปนัวบ่
อืม
เอาเบิดดิ
บ่เอาหนึ่งอันบ่หลายนะเอาไว้นะ ใส่ตู้เย็นไว้
บ่นี่ต้นหอมต้นมันก็บ่ละ
อืมเอาอีกบ่ เอาอีกบ่ นี่ในตู้
เขานอนพุ่นบ่ป่านี่ เออบ่เว้าก็ได้ป่าเอ้ยถ่ายคลิปอยู่
บ่ส่งดอกบ่ส่งสินอนดอกเขาก็มาอาบน้ำอาบใน
บ่
เอาไปซื้อเครื่อง
เขามาแล้วแต่ยังบ่ได้มาบ่
อืมยังหางมาคู่มื้อ มาเมื่อคืนน่ะลูกรับแล้วบ่ไป
เออ เออ
จังว่านอนพี่นะ
กลายไปมื้อนี้ก็คือว่าคนก็หลายอยู่คือว่าเซียวๆ
อืมไปจับมันอีกเถอะห่อกระตุกกระตอกเนาะ
เนาะ
จำบ่ได้เอาน้ำใช่บ่เฮ้ย
อืม
เอาน้ำต้มใช่แน่ไผไม่หม้อโอ้
โอ้ยใหม่จังไดน่ะ
บ่ต้มน้ำปลาแดกแล้วนี่นะ
เต็ม อืม อยู่บ่ชิ้นนึง
โอ้ย
ยังป้าก็ยังบ่ได้ต้ม
เอายังซะชิ้นนึงเนี่ย
เอาน้ำต้มซื่อๆเฮ้ย ก็ใส่อยู่ดอกปลาแดกน้อยหนึงยันปลาดำอยากได้ปลาแดกแบบเข้มข้นน่ะนะ ก็ต้มมาไหมเฮ้ย
เอาอะไรอยู่นอกประดำเนาะ
สบายดีพี่น้องเอาอันนี้ก็ได้
อืม สิยากเนี่ย
ยันว่าปลาแดกบ่เข้มข้น
เอาคะแนนใหญ่มันเย็นได้
โอ้ยมันบ่เย็นหรอกป้าเอ้ยลวก
ให้มันเย็น ให้มันเย็น
หมวยมันเย็นละ
สาวจริงอะปงปงมันสี สุก
ว่ายันลวกแล้วยันมันสุก
อย่ามันชูเคยก่อน
หมวยให้มันสุกแต่ว่า
บ่ยันว่าให้มันกรึบๆอ่ะ เอาโลดปะเฮ็ดโลดเอา
เอาตัวเดียวบ่
ช่องได้นี่นะ
สองตัว
ตอนปลา
ตัวนี้จักไอ้พี่สิเฮ็ดได้แบบเออ
บ่บ่น้ำ
อี เนี่ยมาขัดจังหวะ
เบิ่งหนังค่ะ
ไม่ได้
บ่
ค่ะ
พอมาปรุงแล้วน้ำต้มจน
เหลืออีกสามสิบนาทีกับเบิร์ดและนางนางนะอีกสากเดียว
แก้วเขาจะพูด
หืม
อีกสากเดียว
มันหากระเล็น
นางกระเด็นบ่
มันหากระมา
เออ เจ็ดโมงครึ่งบ่
ปะดาม
โอ้ซื้อเลขก่อน สองเลขรถนี่จัดไป
เอามาปรุงบ่ปะดำ
เขาต้องเอาประเดี๋ยวใช้ละลายเลยได้
มันได้ก็ได้ธรรมดานี่แหละ
ก็ได้จะเอาเกลือขาเนาะ
เห็ดเจียวของของก่อนนะเดี๋ยวเอา หั่นหอมดีกว่า
เอาไม่ยังไงบางหน้าเป็น พี่น้องเอ้ยจะโดยสบายดีคักแน่
ว่าเขาเบิ่งหน้านะ
อืม
ว่าเขาเบิ่งหน้าระบาดก่อน
จริงหรือสบายดี
เฮ้อ อาหารกระจับมาบาง
บ่ได้บ่บ่ได้เปิด
คันอันนั้นมันก็เด้งออกมันก็ดับแล้วอันนี้ก็อยู่ในหน้ากล่องเลย ไปลวกอันปลาแดกให้ประดำ ออกมาเบิ่งเพราะว่าโทรศัพท์ เสยอยู่หอบบทว่าบ่ติง
เอาหากมันใส่ต้มเลย
จะล้างแล้ว
ล่าง
ล้างแล้วก็ลงโลด หั่นให้ประดำเลยโลดอันพักนะ
เออ
บ่กินข้าวแล้วสับประดำ นี่ว่าสิตัวเธอ
เดียว
งูตัวบ้าใหญ่
นะเฮาคันเธอคานน่ะขึ้นมากินข้าวอยู่ผู้เดียวนะกำลังว่าสิตัว
งูตัวบักใหญ่
โอ้ยเต้ง
ผัดห้องผัดบ่คาน
นะ
เต้งก็สิบอกว่ากินโลดแล้วเต้งกัน
กัน กันในนั้นเนาะป้าเนาะ
โอ้ยของแน่เต้งกินเลยเฮ้ย
งูเขียวตัวบ้าใหญ่
อยู่ใน
มาดูเคยหลาผา
จะมันมันมาแต่ซ้ายแล้ว
ก็สิ ก็สิตัวอัน <laughs> ขึ้นมากินข้าวพี่
งูเขียวบ่อันเข่าเฮือนน่ะ
มันบ่ทันได้ข่าวมันอยู่ในอัน กองเศร้าเด้เทิงเศร้าอันข้างเฮือนอันข้างรถไทยนั่น
ประดำลวกโอ้ยหมอบ่เอาลงอันนั้นโลดประดำบ่เอาลงหม้อเลย
เทิงเศร้าเล็กนั่น ตัวบักใหญ่
จะสิคนบ่ได้ หือห้องหาเลยได้บักน้อยๆ
มันก็อยู่แถวนั้นแหละห้องงูเขียวอยู่แถวต้นไผ่
เขาพลาด
หน่วยงูเขียวตัวมันงาบเจ้าน่ะบ่เฮ้ย
แต่ว่าตัวผู้ โอ้ย
บ่คนละตัว
คนละตัวบ่ยะมันคือหัวคนละตัว
มันตัวใหญ่
ตัวนี้มันตัวใหญ่บ่
ห่วย มันก็สิใหญ่แล้วมันก็หลายเดือนแหละ
บ่ อันนั้นงูเขียวหางไหมงูเขียวอันนั้น
อืมออกมา
อันนี้งูต่างต่างงูเขียวบ่
ต่างงูเขียว งูเขียวหางไหมมันบ่ได้ใหญ่เลยเด้อ
ไปยังลูก เอาไปมา
งูเขียวยังก็
น้องไปยังลูก
งูเขียวหางใหม่
เออหางมัน
มันเป็นจังได
หางมันสดแดงๆดอก
ไผ่มันลุกอยู่
หางมันสดเป็นกันนะกันคือไฟใหม่
ไฟมันลุกแวบๆอยู่บ่
บ่แม่นไฟใหม่หางมันยายหาง
บ่ได้งูเขียว
หางไหม
ไอ้เนี่ยงูตัวนี้กัดเหม็นตายบ่นี่
บ่แม่นไฟไหม้ แค่นั้นบ่รู้
งูตัวนี้ มันบ่ได้หัวโปคือกัดเอาบ่
บ่ได้โฮโป
หัวแหลมๆ
บ่ใหญ่นี่
ถ่ายรูปอีก
ถ่ายคลิปนะสิ
ยังมีเวลาไปถ่ายคลิป
อ่ามาถ่ายคลิปยาลูก
เอาถ่ายคลิปบ่ได้ลงบ่
นะกระถ่ายมือหนึ่งนี่จะตัดต่อเลย
ว่าแต่เบิ่งได้ในคลิปเลย
ยังมันเละสักนาทีนาที
โอ้
ต่อเลย
มันก็อาห่ออาห่อไป สบายดีพี่
ไหนป้า
ยาฮ
น้องมันก็อา
ใช้เฮือน
ู บออาคุณอาเลี้ยงสีบอกมันคือสีนี่
ใช่กัน
ที่น้องมันออกสีขาวๆเนี่ยแต่บุ
บ่ใส่ยังขัวปะขัวขี้ปลานี่
เพราะ
บ่สิเฮ็ดแจ่วกินกับ
คุณอามันคือออกสีขาวๆนี่กล่องคุณอานะใส่แอปแต่งบ่
ยังว่าได้ใส่ยังอันนี้นะ
หมอ
หรือคนละสีสนะ
เจ้าพันใส่ปลาแดกบ่เฮ้ย
กดมันแจ้ง
สบายดีพี่น้อง
มันตัวใด กดแจ้งตัวใด
บ่ใส่ยังกระยาเอ้ย
อ่า
เออนั่นน่ะ
บ่ได้ใส่
มันก็คนละสีคือเก่านั่นแหละ
ลักกับก้อย
อ้ามึงก็คนละรุ่นอีกแหละมึงก็สั่งว่าอะไร
พะดำเลย
หลอดปิดไปหลอดปิดมาอยู่บ่
คนละรุ่นซะบ่แม่นรุ่นเดียวกันติเออของคุณอาเยอะกว่าเนาะ
เออ ของตัว
มันเจ้าเอิ้นน่ะล่าสุดบ่
อัน กิกกะ สองร้อย
ของหนูนั้นสองร้อยห้าสิบหกอันของอาติงน่ะห้าร้อยสิบสองกิก
มันไปห้าร้อยนะ
ห้าร้อยสิบสอง
เหี้ยป่า
เพิ่นบ่เห็นป้าหึง
หยอกป้า
บ่เห็นป้าใส่เสื้อนั่นนี่บ่
ป้าป้าห่อนแห้ง
อย่าพาคนเข้าไปนะ
มื้อนี้นั่งเขา
อ้าวอยากหาพอ
มื้อนี้นั่งเขาเด้อ
มัน
หยัง
มันบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
อากาศร้อนเนาะป้าเนาะ
ไปหาข้างใน
อุ้ย
หยังอยู่นี่พอ
พอจะเอาออกแม่หมอต้มจะนะอู้จัดกันเลยเฮ้ย
สิ สิข้างหมอไว้ยังลืมถามถามอาวสำหรับหนึ่งจากตัวปลา
จัดแหน่เจ้านั่นกำลังใส่เห็ด
ตัวหนึ่งมัน หนึ่งว่าเด้อเด้อหนึ่งซุกแล้วมันจังออกไปหาอำนาจข้างใน
เออสิหนึ่งนะลูก หนึ่งชุดหนึ่งปลาไหวนะอย่าขึ้นดาบ
ไอ้พอกินนะลูก
ถามเอาก่อน
เอาปอ ไปหาปอเฮ็ดหยัง
โอ้ยปานนั้นว่าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่มี
โทรศัพท์เราก็โทรได้เลย
มาพริกก็จนสิบ่มี
โอ้โหคุณน่ะใส่กระปูงานกู
บ่ บ่ขัวด้วยจ้ะ
กลัวกันเป็นกับ
ขัวใหม่แม่เฮ็ดจังหอม
อืม
บ่นะกินตัวนี้
อันนี้เต็มเลย
กินตัวนี้เลยก่อน เราเห็นมันน่ะคือแซ่บ
โอ้ย ไปเลย
เราจะปากได้เลยคอยเห็ดปีละเถื่อยายออกมาแซ่บนะ สั่ง จะเปิดว่าเอากันก็เอา สองเอาเอาร้านมัน
คุณเอาหนึ่งจากตัวปลาเนี่ย
พอให้กินหน่อย้
โอ ย
คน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 
โอเคบอกแล้วตัวหนึ่งได้
จุบกันจุบกันก่อน
โดยโดยโดย
เพราะเฮ็ดลาบสดกับสองตัว
ลองตัวหน่อยนะเยี่ยวๆนะ
สองตัวหน่อย หนึ่งหนึ่งบดสองเนาะ
อะไร
เอาลงมาตัวหนึ่งไปกินตัวหนึ่ง
หามิน โทรศัพท์จะได้พอ
อยู่กับกระเป๋าใน
อ่ะ
อวยมิน
ใน
หามิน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 
อวยมิน
ร่างมีแล้วกับแม่ครับไปกินเถอะ
อวยมิน
บอแล้วหนึ่งฮอตข้าวซ้ำหุงข้าวในยายเอ้ย
ฮะ
หุงข้าว
หุงข้าวกินลาบกินกับลาบสดป่า
นี่
บ้านใด
นี่ได้ข่าวเย็นนะเด้
บ้านใดพาเห็ดบ้าน
นี่แหละบ้านน้องบ้านเฮานี่แหละพา
ตอนแรกอาจจะผัดกะเพรา อาติงเปลี่ยนเมนู
อืม ว่าลงไปลงมาอยู่เนาะมันก็ กินข้าวเจ้ากับลาบซอยที่เจ้า มันเป็นอะไร
ข้าวเย็นก็กินได้นะยาย
อืม
อายังกินข้าวเย็นอาอยู่ผู้เดียว
กินข้าวเย็นมันจะเอ็นใหญ่เอ็นยาวเนาะ
บ่ได้นึ่งข้าวจะ
อืม
แรงไหน
แม่นดอก
แม่นบ่
อืมยำกับพอแล้วอีก การข้าวไหม้นะไข่เนี้ยข้าวเย็นกับมันอ่อน การข้าวเก่า
เด็กน้อยตัวผู้เฒ่าเฮ้ย
อย่าแข็ง
เด็กน้อยตัวผู้เฒ่า
บ่อ่อนก็มันบ่มีบ่อยู่แต่น้ำงัว
อยู่แต่มันหนาเวียกเนาะมันว่าแต่น้ำงัวและน้ำเขานี่แหละ
กัน กันได้ไปปล่อยแล้วก็
อยู่บ่อยู่ก็ตัดไปได้เกาะใหญ่
กันบ่เอาเขาโค มันก็มาบ่ได้อีก
ตัดไปอีกแล้วจะได้จักนาที
โอ้โหหอนเลย
เรียกออกเลย โทรหาโทรศัพท์
ตัดไปอีกแล้วหนึ่ง หนึ่งกดใหม่
ตอนนั้นได้จังที
เบิ้งฮะเนี่ยเบิ้งฮะหกกว่าประมาณหกเนี่ย
แป้งไปหลุด
แต่งไปเลยบักหน่อยมันโทรหาโทรศัพท์มัน โอ้ย อารมณ์ประดับหัว
ช้าถูก
วะหน้าจะหนาประดำ ขาหยาขาเหยอะแล้ว มันยามสำได้เดี๋ยวนี้
ยายร้านเคยจะมาเนี่ยยายเอ้ย
ถ่ายเคยมา
ผัวเพิ่นมา
นายเคยบ้านใด
ต้องถามบ้านก่อน
บอกบ้านก็พอ
แถวใกล้อ่ะ
มัน
หึ
แถวใกล้อ่ะ
เจ้าไก่เห็นแต่น้องซิโน่
น้องซิโน่บ่
ว่าเอ้ยน้องซิโร่นะ
บอกได้
นี่นี่นี่
น้ำบ่บ่น้ำบ่บ่
อ่ะเอาว่าสิมาสงกรานต์
ว่า
มันมาเหอะ
โอ้ยโทรหากันหมดมือ
โทรหากันแต่เช้าโชดค่ำ
ไปอาบน้ำกันเลย
บ่ได้โทรหากันแต่เช้าสอดค่ำนะมาแล้วบ่ได้โทรหากันซ้ำ
แล้วเห็นหน้าเห็นหนวดแล้ว
ต้มป้าเจ้าคือบุตักไป
โอ้ยก็บัดผ่าเขาลุงกูยังบ่ได้ลงมา
ยังบ่เห็นเลยหน้าตาหนวดเขาก็ยังบ่เห็น
บ่อ้าวมึงแล้วได้ดิเอ้ยเด่น
หน้าตา
สร้างยังทันได้แล้วบ่
อีเอ้ยหน้าตาเป็นยังไง
ยัง
โทรมาให้อาเบิ่งดู
แล้วเลย เฮ็ดจังซั่น
นางไปตกกะอยู่หน้า
หน้าไผ อ้าว
เออหน้าหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งตานี่สิพามาดอก
โอ้ยมันบ่ได้มายังอยู่ไหนเอ้ย
น่ะมาอะไรเอื้อย
อ้วน
นี่เอาเรียบร้อยพี่น้อง กินได้ปะ อร่อย
ซิมใส่กันให้ตีเอ้ย
บ่เดียวข่อยปั่นเขาเลยนะ
อ้าวปากหนึ่งก็ปั้นข้าวปากหนึ่งก็กินข้าวอิ่ม
ไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า สบายดี